เป็นเทคนิคในการเก็บรักษา ครับ เก็บรักษา กากมันสำปะหลังสดหมักยีสต์ครับ เก็บรักษาให้ใช้ได้นาน นี่ครับเนื้อกากมันสำปะหลังสดที่หมักเอาไว้3 อาทิตย์ครับ สีจะออกน้ำตาลเข้มอย่างนี้เลย ซึ่งเทคนิคครับก็คือเราใช้ถุงนี้แหละครับซับถุงพลาสติกเก็บให้ดี แล้วก็ใช้กากน้ำตาลแบบเข้มข้นเลย 120 ลิตรครับน้ำเปล่าใช้กากน้ำตาล 30 ลิตร แล้วก็ผสมหัวเชื้อยีสต์นิดหน่อยครับ ผสมหัวเชื้อยีสต์นิดหน่อย แล้วก็ราดให้ดี ถุงหนึ่งก็ใช้น้ำหมักประมาณสัก 1 ลิตรครับ ประมาณสัก 1 ลิตร ราดอย่างนี้เลยครับ อีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็ มัดเก็บให้ดี ซึ่งกากมันสำปะหลังสดที่เราหมักจนกระทั่งว่า ได้อายุครับประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เอาไปใช้ได้เลยส่วนหนึ่งเราก็ตักไปให้วัวได้เลยครับ ตักไปให้วัว กิน และส่วนหนึ่งก็แบ่งมาเก็บสต็อกเอาไว้ครับใส่ถุงไว้อย่างนี้เลยครับ มัดให้ดีใช้ยางวงน้อยเรานี่แหละครับมัดให้ดีอย่างนี้เลย มัดอย่าให้อากาศออกได้ อย่าให้รั่วครับ เก็บเอาไว้แล้วก็ใช้ถุงปุ๋ยซับนอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับซับนอกอีกครั้งหนึ่งเก็บไว้ข้ามปีได้เลยครับอย่างนี้ เอาไว้กรณีฉุกเฉินครับเป็นภูมิคุ้มกัน ในเรื่องของอาหารในคอกในฟาร์มสำคัญครับ อาหารในคอกในฟาร์มสำหรับวัวถือว่ามีความสำคัญและจำเป็น ที่เกษตรกรนั้นก็จะต้องเตรียมให้พร้อมครับ เตรียมให้พร้อม ถ้าเราเลี้ยงวัวเยอะๆนี่จะต้อง ดูให้ดีนี่ครับเก็บเอาไว้ ว่างเว้นครับช่วงแดดร้อนๆครับอย่าไปตากแดดครับ แดดร้อนๆเราก็มาแบ่งกากมันส่วนหนึ่งสต็อกใส่ถุงเอาไว้อย่างนี้เลย สามารถเก็บเอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินช่วงขาดแคลนครับ ขาดแคลนเก็บเอาไว้ ก็ถือเป็นการ เขาเรียกว่ามีความอุ่นใจในเรื่องของอาหารเด็กๆในคอกในฟาร์ม
ไม่อดแน่นอนนะ
ครับความสุขของวัวครับนี่ครับเป็นน้ำที่เตรียม เอาไว้ครับสำหรับช่วยให้การเก็บรักษากากมันสำปะหลังสดหมักยีสต์เรา ให้นานโดยไม่เสียครับกากน้ำตาลสัก 25-30 ลิตรครับแบบเข้มข้นเลย แล้วก็น้ำ ตัวนี้ 120 ลิตรครับเราก็ใส่กากน้ำตาลใส่หัวเชื้อยีสต์นิดหน่อย คนให้เข้ากันดีๆครับแล้วก็ใช้ประมาณลิตรหนึ่ง ครับใช้ประมาณลิตรหนึ่งต่อถุง ใช้ลิตรหนึ่งต่อถุง